สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโหนกระสุน ยิ่งสืบค้น ยิ่งเจอยิ่งค้นหาก็ยิ่งบานปลายเข้าไปใหญ่แล้วนะครับสำหรับในกรณีที่กองกำลัง uwsa หรือว่าว้าแดง United Wa State Army ซึ่งถือเป็นกองกำลังทางทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในพม่านะครับแล้วก็ขึ้นชื่อเกี่ยวกับการค้ายาเสพติด หรืออีกในชื่อหนึ่งก็คือเจ้าพ่อ WY นะครับหรือว่ายาบ้า และก่อนจะรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีข่าวว่าว้าแดงได้ตั้งฐานที่มั่นทางทหารนะครับล้ำเข้ามาในเขตประเทศไทยอยู่หลายแห่งนะครับแต่ว่าล่าสุดในเว็บไทยอีนิวก็ได้ลงพื้นที่ฐานหนองหลวงว้าแดง ซึ่งทางว้าแดงนะครับได้ตั้งฐานที่มั่นล้ำเข้ามาในเขตประเทศไทยนะครับซึ่งชาวบ้านก็ บริเวณนั้นนะครับก็ไม่อยากเห็นสงคราม ก็อยากให้รัฐบาลหาวิธีการแก้ปัญหาที่ยืดเยื้อนี้ด้วยนะครับซึ่งถ้าหากปล่อยไว้แบบนี้นานๆนะครับชาวบ้านก็ทนไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าเข้าไปยังพื้นที่บริเวณหนองหลวงไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ปลอดภัยที่กองกำลังว้าแดงได้ตั้งฐานที่มั่นทางทหารล้ำเข้ามาในเขตประเทศไทยประมาณ 1-2 กิโลนะครับห่างจากแนวสันเขาที่เป็นแนวเขตประเทศไทยพม่าเมื่อเทียบกับพิกัดใน Google Earth พบว่าตั้งอยู่ในดินแดนประเทศไทยอย่างชัดเจนนะครับนอกจากนี้ฐานทหารว้าที่อยู่บริเวณสันเขาอีกจุดหนึ่งซึ่งบริเวณนี้ไม่มีฐานทหารไทยนะครับซึ่งทางด้าน นาย ป่าตามนตรีสถิตกุลผู้ใหญ่บ้านหมู่2บ้านแอโกแสนคำลือตำบลถ้ำหลอดอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนบอกว่าเห็นการตั้งฐานหนองหลวงของกลุ่มว้าแดงมาประมาณ 5-6 ปีแล้วนะครับที่ชาวบ้านไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่นี้ได้เพราะกำลังทหารว้าสั่งห้ามไม่ให้ประชาชนหรือว่าชาวบ้านเข้าไปยังเขตบริเวณดังกล่าวนะครับซึ่งชาวบ้านก็หวาดกลัวไม่กล้าไปหาของป่าหรือว่านำสัตว์เลี้ยงเข้าไปเลี้ยงนะครับ หนักเข้าไปใหญ่ก็คือได้รับผลกระทบ ที่พบว่าปลาในแม่น้ำลางซึ่งเป็นแม่น้ำที่ มีต้นน้ำมาจากบริเวณหนองหลวงนะครับไม่สามารถที่จะหาปลาได้เพราะว่าจำนวนปลา บริเวณนั้นลดลงนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่ามีการใช้สารเคมีจากต้นน้ำหรือเปล่านะครับจึงทำให้สัตว์น้ำบริเวณนั้นลดลงไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะครับถ้าหากว่ากองกำลังว้าแดงมีฐานผลิตยาเสพติด อยู่ที่บริเวณต้นน้ำนะครับซึ่งอาจจะทำให้มีสารเคมีรั่วไหลเข้าไปยังแม่น้ำนะครับซึ่งอาจจะทำให้ปลาบริเวณแถบนั้น ลดน้อยถอยลงไปนะครับแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อประชาชน บริเวณแถบนั้นด้วยนะครับซึ่งทางรัฐบาลก็จะต้องแก้ไขในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าชาวบ้านบริเวณแถบนั้นได้รับความเดือดร้อนไปอย่างมากนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนชาวบ้านเคยไปใช้ประโยชน์ยังบริเวณพื้นที่ดังกล่าวแต่ว่าทุกวันนี้ไม่สามารถที่จะเข้าไปยังพื้นที่ดังกล่าวได้เพราะว่าโดนทหารว้าห้ามไม่ให้เข้าไปนะครับทั้งที่พื้นที่แถบนั้นก็เป็นพื้นที่ของประเทศไทยของเราส่วนทางด้านผู้ใหญ่บ้าน ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าที่จริงว้ามาอยู่บริเวณแถบนี้นะครับประมาณ 5-6 ปีแล้วนะครับซึ่งชาวบ้านก็ไม่กล้าพูดอะไร ผู้เราเข้าไปในแถบนั้นก็ไม่ได้เลยนะครับยิ่งตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามีทหารว้ามาลาดตระเวนแถวนั้นนะครับซึ่งชาวบ้านก็กลัวไม่กล้าไปหาของป่าหรือว่าเลี้ยงสัตว์ซึ่งตรงนั้นเป็นต้นน้ำแม่น้ำลางเราก็เจอปัญหาในแม่น้ำลางที่ปลาลดลงเพราะข้างบนใช้สารเคมีอะไรก็ไม่รู้นะครับพอลงมาในแม่น้ำก็กระทบกับสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำลางที่เป็นแม่น้ำที่สำคัญของอำเภอปางมะผ้านะครับผู้ใหญ่บ้านแอโกแสนคำลือกล่าวถึงเรื่องนี้ขอบคุณข้อมูลบางส่วนนะครับที่นำมาจากในเว็บไทย e-News The Reporter หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมถึงไปว่ากองกำลัง uwsa หรือว่าว้าแดงเป็นกองกำลังค้ายาเสพติดหรือว่าเป็นเจ้าพ่อค้ายาเสพติดซึ่งตำแหน่งนี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับแอดมินไม่ได้โมเมพูดขึ้นมาเอง ตำแหน่งนี้ สหรัฐอเมริกาเป็นผู้มอบให้กองกำลังว้าแดงนะครับเพราะว่าในปี 2008 กระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาเรียกกลุ่มว้าแดงว่าเป็นองค์กรค้ายาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดและก็ทรงพลังที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งกองกำลัง uwsa United Wa State Army ยังเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการค้ายาเสพติดผิดกฎหมายมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ที่แผ่ขยายออกไปจากสามเหลี่ยมทองคำนะครับซึ่งเติบโตขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่เกิดการทำรัฐประหารตามข้อมูลของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ และช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับยาเสพติดก็หลั่งไหลเข้าสู่ประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับก่อนที่จะกระจายไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของไทยเรานะครับก็เคยทำสงครามยาเสพติดในสมัยของประธานาธิบดีดูเตเต้นะครับก็คือการทำสงครามยาเสพติดโดยในช่วงปีค.ศ. 2016 นะครับประธานาธิบดีดูเตเต้ผู้นำของฟิลิปปินส์ได้เรียกร้องให้สมาชิกชุมชนจัดการกับ อาชญากรที่ต้องสงสัยแล้วก็ผู้ที่ติดยานะครับ ซึ่งการวิจัยโดยองค์กรสื่อและกลุ่มสิทธิมนุษยชนได้แสดงให้เห็นว่าตำรวจได้จัดการกับผู้ ต้องหาค้ายาเสพติดจนทำให้มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับ ไม่ต่ำกว่า 12,000 คน ส่วนทางด้านวุฒิสมาชิกฝ่ายค้านของฟิลิปปินส์อ้างว่าในปีค.ศ. 2018 นะครับมีผู้เสียชีวิตกว่า 20,000 รายกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ในประเทศไทยของเรานะครับก่อนหน้านี้ยาบ้าถูกเรียกว่ายามานะครับเพราะว่ามีสรรพคุณที่ขึ้นชื่อว่าจะทำให้ผู้ใช้มีพละกำลังฮึกเหิมและก็ตื่นตัวเหมือนม้านะครับ แต่ว่าเมื่อวันเวลาผ่านไปยาประเภทนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะครับมันทำให้ผู้เสพเข้าไปเป็นบ้ามีการก่ออาชญากรรมแล้วก็เป็นภัยต่อสังคมเป็นอย่างมากนะครับจนทำให้ในปีพ.ศ.
2539 นายเสนาะเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในยุคนั้นนะครับก็ได้เสนอชื่อให้เปลี่ยนชื่อยาม้าเป็นยาบ้าโดยมุ่งหวังให้ประชาชนตระหนักและก็รู้เท่าทันโทษทันของสารเสพติดประเภทนี้นะครับจึงเป็นที่มาของการเรียกชื่อยานี้ว่ายาบ้า และจากฐานข้อมูล ที่หามาทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศต่างบ่งชี้ ไปที่สถานที่แห่งเดียวนะครับนั่นก็คือทางรัฐฉานตอนใต้ซึ่งเป็นเขตปกครองของกองกำลังว้าแดงนะครับซึ่งเป็นเขตปกครองพิเศษที่พม่ามอบให้ว้าแดง หรือว่า UWSA เป็นผู้ดูแลสถานที่เหล่านี้นะครับ เหมือนเป็นเขตปกครองพิเศษนะครับของว้าแดง แล้วก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการค้ายาเสพติดการผลิตยาเสพติดนะครับ ซึ่งจากข้อมูลในหลายๆด้านนะครับว้าแดง ในปัจจุบันนี้บางส่วนว้าแดงอาจจะผลิตยาเสพติดขึ้นมา จำหน่ายเองนะครับแต่ว่าก็มีฐานข้อมูลอีกบางส่วนนะครับที่พูดถึงเรื่องนี้ว่าอาจจะมีกลุ่มแก๊ง ค้ายาเสพติดนะครับที่มาอาศัยอยู่ยังบริเวณนี้ แล้วก็เช่าพื้นที่ของว้าแดงสำหรับเป็นฐานที่มั่นสำหรับผลิตยาบ้าเพื่อส่งขายไปยังนอกประเทศนะครับซึ่งการที่ว้าให้แก๊งค้ายาเสพติดมาเช่าพื้นที่เพื่อเป็นฐานผลิตโรงงานผลิตยาบ้าส่งขายไปนอกประเทศนะครับก็จะเป็นรายได้อีกทางหนึ่งแล้วก็เป็นรายได้จำนวนมหาศาลนะครับที่ว้าจะได้รับรายได้ส่วนนี้เพื่อนำไป ใช้จ่าย พัฒนากองทัพแล้วก็พัฒนา พื้นที่เขตปกครองพิเศษของว้านะครับ โดยกองกำลังสหรัฐว้า UWSA United Wa State Army เป็นกองกำลังกลุ่มติดอาวุธที่มีทหารประจำการอยู่ประมาณ 30,000 นายนะครับ ครอบคลุมพื้นที่เขตปกครองพิเศษที่พม่ามอบให้2ส่วนนะครับก็คือส่วนแรกเป็นรัฐฉานตอนใต้นะครับที่ติดกับประเทศไทยแล้วก็ รัฐฉานตอนเหนือที่ติดกับประเทศจีนนะครับ ซึ่งว้าพยายามทำตัวเป็นรัฐเล็กๆที่มีขนาดเท่ากับประเทศเบลเยียมนะครับซึ่งเป็นรัฐที่ลึกลับแล้วก็ตั้งอยู่บน เนินเขาห่างไกล ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ UWSA หรือว่าว้าแดง ยังไม่มีรัฐเป็นของตนเองนะครับมีเพียงแค่เขตปกครองพิเศษที่พม่ามอบให้แต่ว่าปัจจุบันนี้ว้าเตรียมความพร้อมสำหรับการจะแยกตัวออกมาเป็นรัฐ พวกเขามีทั้งกระทรวงการต่างประเทศมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ มีรัฐมนตรีการคลังมีรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม มีนักการเมืองสำหรับการดูแลผลประโยชน์ของ พื้นที่ของพวกเขานะครับหลังจากที่ถูกโดดเดี่ยวมานานหลายสิบปีในปัจจุบันเงินจำนวนมหาศาลที่ใช้ค้ำจุนเขตปกครองพิเศษของว้าในรัฐฉานเชื่อกันว่ามาจากการค้ายาเสพติดประเภทแอมเฟตามีนนะครับซึ่งคนท้องถิ่นในแถบนี้เรียกกันว่ายาบ้า ซึ่งคนส่วนใหญ่เกือบจะทั้งโลกนะครับเข้าใจว่ายาบ้ามีแหล่งผลิตมาจากรัฐว้าแต่ว่าผู้นำระดับสูงของว้าได้ให้ความคิดเห็นว่าปัญหายาเสพติดไม่สามารถแก้ไขได้ในพื้นที่ที่เดียวนะครับเพราะว่ายาเสพติดจำนวนมากนำเข้ามาจากต่างประเทศ ภูมิภาคนี้เคยเป็นพื้นที่ปลูกฝิ่นที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แต่ภายใต้แรงกดดันจากนานาชาติผู้นำว้าเผยว่าเมื่อกว่าทศวรรษที่แล้วพวกเขาได้แทนที่ทุ่งฝิ่นด้วยไร่สวน ชากาแฟรวมไปจนถึงสวนยางพารานะครับพื้นที่หลายแห่งได้รับการสนับสนุนจากนักลงทุนจากจีน หรือไต้หวันควบคู่ไปกับนักธุรกิจที่มีความเชื่อมโยงกับผู้นำของว้า ซึ่งผู้นำของว้าได้เปิดเผยว่าภูมิภาคนี้มีการปลูกยางพาราเกือบ 600,000 ไร่นะครับแต่ว่าได้รับผลกระทบจากราคายางที่ตกต่ำเนื่องจากว่าความต้องการจากประเทศจีนที่ลดลง และผู้นำของว้ายังได้กล่าวอีกว่าเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการกำจัดฝิ่นพวกเขาจึงได้ย้ายพลเรือนประมาณ 100,000 คนนะครับหรือว่า1ใน 6 ของประชากรชาวว้าทั้งหมดไปยังภาคใต้ของรัฐบนชายแดนไทยพม่านะครับในประมาณปีพ.ศ. 2542 จนถึงปีพ.ศ. 2545 โดยพวกเขาบอกว่าที่ดินที่นั่นมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลว้ากล่าวว่าการย้ายในครั้งนั้นน่าสังเวชใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากกว่า 4,000 คนระหว่างการเดินทางเนื่องจากว่าโรคภัยไข้เจ็บและก็อุบัติเหตุ โดยประชาชนชาวว้ากว่า 100,000 คนที่อพยพมายังรัฐฉานตอนใต้ที่มีพรมแดนติดกับไทย แรกๆประชาชนเหล่านี้ก็อยู่ด้วยความยากลำบากนะครับเพราะว่าไม่ได้คุ้นชินกับพื้นที่ แต่หลังจากนั้นประมาณ 6-7 ปี ประชาชนเหล่านี้ก็อยู่อย่างมีความสุขนะครับ ซึ่งคงจะยากถ้าหากว่าจะให้ประชาชนเหล่านี้ย้ายออกจากรัฐฉานตอนใต้ ส่วนทางด้านนายหลี่ซานลู เลขาธิการกระทรวงยุติธรรมของรัฐว้าได้กล่าวว่ายาบ้ามาจากต่างประเทศรัฐว้าตกเป็นเหยื่อเราห้ามการผลิตและก็การค้ายาบ้าและการใช้ยาเสพติดยาบ้ามาจากประเทศจีนอินเดียพม่าและก็ประเทศไทยรัฐว้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย อันนี้เป็นคำกล่าวของนายลีซันลูเลขาธิการกระทรวงยุติธรรมของรัฐบาลว้านะครับแต่ว่าคนทั่วโลก ปัจจุบันนี้ก็เข้าใจว่ายาบ้า มีฐานผลิตมาจากว้าแดงนะครับซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งจะปฏิเสธยังไงก็คงจะไม่มีใครเชื่อนะครับ และการที่กองกำลังว้าที่ถือได้ว่าเป็นเจ้าพ่อยาเสพติดหรือว่าเจ้าพ่อ WY นะครับ มีฐานที่มั่นทางทหารล้ำเข้ามาในเขตประเทศไทยซึ่งมันจะจริงหรือไม่จริงยังไงเราจะไปโทษ Google Earth ว่าขีดเส้นผิด หรือเปล่าแต่ว่าเราก็ต้องดูที่เขตสันปันน้ำ ซึ่งถ้าหากว่าพื้นที่บริเวณไหนนะครับที่เรามั่นใจว่าเป็นพื้นที่ของไทยแน่นอนเราก็ต้องพยายามผลักดันทหารว้าให้ออกจากพื้นที่ดังกล่าวนะครับ เพราะมันก็คงจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับถ้าหากว่าเรามี กองกำลังติดอาวุธ ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการค้ายาเสพติดเป็นเพื่อนบ้านของประเทศเรานะครับมันก็คงจะสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยของเราเป็นอย่างมากและผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศเราที่ดูแลเรื่องนี้นะครับก็จะต้องแก้ไขปัญหานี้ให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเจรจาอย่างเดียวเจรจาตอนนี้ไม่ได้ก็ต้องเจรจาต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งการเจรจาจะเป็น10ครั้ง100ครั้ง ถ้าเขาไม่หนีเขาก็ต้องใช้เหตุผลนี้นะครับก็คือเจรจาต่อไปเรื่อยๆรอให้เรื่องมันเงียบลงไปนะครับแล้วก็สุดท้ายเขาก็ได้พื้นที่แถบนี้ไปนะครับแล้วก็เสียพื้นที่ ที่ บรรพบุรุษชาวไทยของพวกเราทำศึกทำสงครามกว่าจะได้ดินแดนตั้งมาเป็นประเทศก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น ประชาชนชาวไทย ก็จะต้องช่วยกันรักษาผลประโยชน์ของประเทศนะครับไม่ใช่ว่าจะทำตัวเฉยเมย ถึงช่วงที่เด็ดขาดเราก็ต้องเด็ดขาดนะครับถึงช่วงที่อ่อนแอเราก็ต้องอ่อนแอไม่ใช่ว่าอ่อนแอแต่ว่าทำตัวเด็ดขาด และถ้าหากว่าเรามั่นใจว่าพื้นที่แถบนั้นมันไม่ใช่ของเราผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองก็ต้องออกมาชี้แจงให้ประชาชนได้รับรู้นะครับว่าพื้นที่แถบนั้นมันไม่ใช่พื้นที่ของไทยมันเป็นของว้าเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปยุ่ง ประชาชนส่วนใหญ่ก็จะได้เข้าใจนะครับ ทุกอย่างเข้าใจได้ถ้าหากว่ามีการ อธิบายที่ถูกต้องนะครับและทั้งหมดก็คือเล่าสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเรา จะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ